กลับมาทั้งทีแจกฟรีเกือบ 50,000 ฟังทางนี้ล้อแม็กเวลใหม่ยางใหม่เบิกใหม่ทั้ง4ล้อติดเคฟล่าด้านหน้าและหลัง เหล็กค้ำหลบป้ายไทเทเนียมให้คุณเลยท่อแต่งซิ่งถูกใจวัยรุ่นแน่นอนพร้อมติดตั้งวัดบูสต์เทอร์โบ สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกับน้องเออีกเช่นเคยนะคะวันนี้น้องเอมีในส่วนของรถไฮไลท์นะคะเป็นคันใดไปไม่ได้นะคะคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-Max นะคะตอนครึ่งเครื่องยนต์ 1.9 S ปี 2016 คันนี้นะคะราคาสุดแสนพิเศษนะคะจัดมาเต็มในส่วนของชุดแต่งนะคะราคาเพียง 469,000 บาทเท่านั้นนะคะและคันนี้ยังมาพร้อมกับไมล์เพียง 50,000 กว่าเท่านั้นนะคะเท่านี้ยังไม่พอนะคะนอกจากชุดแต่งแล้วนะคะยังมีในส่วนของของแถมอีกเยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยวเราตามมาชมเจ้า D-Max คันนี้แบบจัดเต็มกันไปเลยก่อนที่จะไปชมรายละเอียดรอบตัวรถนะคะเรามาเปิดห้องเครื่องคันนี้กันก่อนว่าจะเจ๋งขนาดไหนนะคะมาเลยค่ะ นี่เลยนะคะห้องเครื่องบอกได้เลยว่าสวยกริบนะคะใหม่เดิมทุกจุดน็อตไม่มีรอยแกะรอยขันนะคะเริ่มตั้งแต่คานด้านหน้ากันเลยนะคะ นี่นะคะน็อตทุกตัวนะคะยังไม่มีรอยแกะรอยงัดรอยขันใดๆทั้งสิ้นนะคะสีแต้มเดิมจากโรงงานนะคะแผ่นเพจยังไม่มีรอยแกะนะคะมุมด้านขวานะคะน็อตยังไม่มีรอยขันนะคะเรียกได้ว่าคันนี้เดิมจริงๆสวยจริงๆนะคะรถเราเดิมทุกคันนะคะคัดรถเกรด A โดยทีมคัดรถมืออาชีพนะคะลูกค้าคันนี้นะคะเป็นเครื่อง DDI นะคะแต่งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะบอกได้เลยว่าแรงสะใจวัยรุ่นนะคะน้องเอกขับมานี่โคตรมันเลยนะคะบอกเลยว่าซิ่งกันแบบสุดๆกันไปเลยนะคะออกตัวแรงนะคะจะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายบอกเลยว่าสุดๆค่ะสุดจัดจริงๆมาในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะนอกจากเราแต่งในส่วนของเคฟล่าให้แล้วนะคะกระจังหน้ายังมาพร้อมกับนี่เลยนะคะโครเมียมนะคะตัดด้วยโลโก้อีซูซุสีแดงนะคะเรียกได้ว่าเด่นชัดกันเลยนะคะ และในส่วนของตัวไฟนะคะนี่เลยนะคะโคมไฟหน้านะคะเห็นเด่นชัดนะคะใหญ่นะคะส่องสว่างชัดเจนกันเลยยามค่ำคืนและใครที่อยากได้ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะเราก็สามารถใส่ให้ได้นะคะแจ้งเป็นพิเศษได้เลยนะคะในส่วนของล้อนะคะบอกเลยว่าเป็นล้อแม็กเวลที่เราจัดให้ใหม่ๆเลยนะคะยางปี 2021 โอ้โหนะคะเรียกได้ว่าคุ้มเกินคุ้มใช้กันยาวๆได้เลยมาดูในส่วนของแผงประตูนะคะว่าเดิมไม่เดิมขนาดไหนนะคะนี่เลยนะคะ สีเดิมนะคะ แต้มจากโรงงานนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขันนะคะ ลูกค้าที่อยู่ไกลๆซื้อออนไลน์นะคะ บอกเลยว่า โอนจองได้เลยค่ะ รีบเลยนะคะคันนี้นะคะ ในส่วนของตอนครึ่งนะคะ D-Max เราหายากอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเพิ่งจะได้มาสดๆร้อนๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีบ่อยนะคะ อย่าคิดนานนะ นี่บอกแล้วว่าไม่มีรอยแกะสักตัวเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ สามารถบรรทุกได้เยอะเลยทีเดียวนะคะแม็กไลเนอร์นะคะ มาพร้อมนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ หูรัดนะคะทำมาแบบกระชับนะคะ สามารถรัดสัมภาระได้นะคะ เปิดออกมาเลยนะคะ แล้วก็เก็บได้นะคะ เข้าที่อย่างสวยงามเลยนะคะ โอ้โห ยังไม่เคยใช้กันเลยนะคะ เรียกว่าแกะยากมากนะคะ อันนี้ก็ได้ นี่เลยนะคะ มีให้ทั้งสองด้านนะคะ ถามหาตำหนินะคะ ก็มีบ้างนะคะสำหรับรถที่ใช้งานมาแล้วนะคะ คันนี้ก็จะมีในส่วนของร่องรอยขีดข่วนบ้างนะคะ เพราะว่ารถใช้งานมาเป็นปกตินะคะ แต่มั่นใจได้เลยว่ารถเดิมนะคะ สังเกตจากเม็ดอาร์คนะคะ นี่ไง ยังคงเดิมนะคะ คงรูปเดิม และที่สำคัญนะคะ วัยรุ่นนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ แต่งท่อมาให้นะคะ มันสุดๆกันไปเลยนะคะ เหยียบทีโอ้โห ใหญ่ที่สุดทั้งถนนนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากได้ท่อนี้นะคะ ก็แจ้งได้เช่นกันนะคะน้องเอสามารถเปลี่ยนให้คุณได้นะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบท่อแต่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นครอบครัวตัวใหญ่หรือตัวเล็กขึ้นลงสะดวกสบาย เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ ว่าจะสวยงามและใหม่ขนาดไหนนะคะ นี่เลยนะคะ เปิดมาในส่วนของภายในนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ แล้วก็ตกแต่งมาให้นะคะ เรียบร้อยแล้วในส่วนของพรมเราก็มีให้ครบเลยนะคะ เรียกได้ว่าสีสันถูกใจวัยรุ่นจริง ๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ อยากได้เร็วและแรงขนาดไหนปรับกันไปเลยค่ะวัยรุ่น เรามาฟังเสียงสตาร์ทกันนะคะ แล้วก็เลขไมล์นะคะ นี่เลยนะคะ แค่เสียงสตาร์ทก็กินขาดแล้วค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ ไมล์นะคะ ยิ่งน้อยเข้าไปอีกนะคะ 55,506 กิโล โอ้โห เลขสวยค่ะ บอกได้เลยว่ารีบจัดนะคะ สุดจัดจริง ๆ นะคะ มาค่ะ มาทดลองขับคันนี้กันนะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ แล้วก็แนะนำนะคะ วัยรุ่นนะ ควรจะคาดเข็มขัดก่อนทุกครั้งนะคะ เพราะว่าบอกได้เลยว่าเร็วและแรงจริง ๆ นะคะ 6 สปีดนะคะคันนี้นะคะ ปลดเบรกมือก่อนทุกครั้งนะคะ ไปกันเลยค่ะ บอกเลยว่าถูกใจจริงๆ ถูกใจมากๆ ถูกใจคนรีวิวนะคะ คลิปนี้บอกเลยว่าเด็ดจัดนะคะ โอ้โหนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบรกนะคะ หรือว่าพวงมาลัยนะคะคันนี้สุดจริง ๆนะคะ พวงมาลัยก็เบานะคะ ขับได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ว่าแฟนซื้อรุ่นนี้แล้วเราจะขับไม่ได้นะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เราจะขโมยไปไหนก็ได้นะคะ <laughs> เลยค่ะ มาทดลองเบรกกันนะ สุดๆค่ะ เบรกนะคะบอกเลยว่า จอดจึกเลยนะคะ ไม่เสียการทรงตัวแต่ใดๆนะคะ อันนี้คือการทดลองนะคะอาจจะมีเสียงแรงไปบ้างนะคะแต่ขับจริงนะคะเราไม่ขนาดนี้ก็ได้นะคะอันนี้อยากให้เห็นถึงความ มันแล้วก็ดุดันของคันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้นะคะจุใจไปพอสมควรเลยนะคะสำหรับการ test drive วันนี้นะคะ อยากให้เร็วให้มัน มาเลยค่ะมาทดลองเองได้เลยนะคะที่เรานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ3เหตุผลที่คุณต้องซื้อรถคันนี้นะคะ1นะคะไมล์น้อย2ชุดแต่งครบครัน3ราคาถูกกว่าป้ายแดงเกือบ 200,000 เลยที่สำคัญนะคะเดือนนี้นะคะจองเพียง999 บาทนะคะรับฟรีทันทีนะคะทองคำนะคะสำหรับลูกค้าที่จับจองภายในเดือนนี้รับรถภายในเดือนนี้นะคะนอกจากนั้นยังมีให้ในส่วนของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้ 10,000 กิโลนะคะอีก2ครั้งนะคะก่อนออก1ครั้งนะคะวันรับรถหลังวันรถอีก1ครั้งนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของ GPS ช่วยเหลือฉุกเฉินให้ท่านอีกนะคะ24 ชั่วโมงนาน1ปีเลยทีเดียวนะคะเรียกได้ว่าคุ้มเกินคุ้มเลยนะคะสำหรับลูกค้าของเรานะคะเพราะฉะนั้นรีบโทรหาน้องเอตอนนี้เลยนะคะที่ 061 นะคะ 173 7878 นะคะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดในส่วนของรถสวยๆเกรด A แบบนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันว่าน้องเอจะเอารถอะไรมาฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ